เทรดเดอร์ที่เทรดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ มีระบบของตัวเอง มีเทคนิคของตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่สามารถสร้างผลกำไรได้อย่างซ้ำๆอะค่ะ ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องของ mindset สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดคือเรามักจะเข้าใจผิดว่าการแก้ mindset อะมันคือเรื่องของแค่แบบปรับความรู้สึกดี แค่คิดบวกก็สามารถที่จะชนะอารมณ์หรือว่าชนะตลาดได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะไม่ใช่เลย การปรับ mindset จริงๆอะค่ะมันคือการที่เราเหมือนไปเปลี่ยนสมอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนสมองอะค่ะมันคือกระบวนการที่เราเปลี่ยนสารเคมีที่วิ่งอยู่ในร่างกายของเรา เมื่อสารเคมีเปลี่ยนเราถึงจะเป็นคนใหม่ที่เทรดได้ผลกำไรแบบซ้ำๆค่ะ วันนี้นะคะฟ้าจะพาเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ เหมือนไปปรับสารเคมีในสมองอะไปลัดวงจรการสร้างสมองใหม่ ที่จะทำให้เราค่ะสร้างผลกำไรได้อย่างซ้ำๆชนะตลาดได้แบบซ้ำๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนค่ะเหมือนไปลัดวงจรเปลี่ยนสมองนะคะ หลายคนนะคะก็จะเข้าใจผิดว่าเวลาที่เราจะแก้ mindset อ่ะมันคือการที่โอ้ฉัน affirmation หรือเปล่า ฉันจะต้องมา affirmation ว่าฉันเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าฉันจะต้องเป็นคนที่ฝึกคิดบวก ฝึกรู้สึกดี จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นนะคะ ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้เทคนิค เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไร แต่เราไม่สามารถเอาชนะบางสิ่งบางอย่างได้ ที่จะกลับมาชนะตลาดได้แบบซ้ำๆค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องของสมองที่ชักใยเราอยู่ วันนี้ฟ้าจะพาพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ เข้าไปแฮกสมองนี่แหละว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะ ถึงจะทำให้เราอะค่ะ สามารถชนะตัวตนเก่าของเรา และเหมือนเป็นเราคนใหม่อะที่เทรดได้แบบซ้ำๆ จริงๆแล้วอะค่ะทุกคนค่ะเรื่องเนี้ยฟ้าไม่ได้แบบเพิ่งมาพูด คือตัวฟ้าเองอะพูดในเรื่องของศาสตร์ของการ manifestation หรือว่าการที่เปลี่ยนความคิดเป็นความจริงเนี่ย ในมุมมองของการเปลี่ยนแปลงสมอง หรือว่าในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยมากกว่า สอง ปีละ มีนักเรียนมากกว่า สองพัน คน มีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยที่ฟ้าแบบได้ออกมาทำคลาสเทรดเดอร์นะคะ มันจะมีบางมุมของพี่ๆเทรดเดอร์ซึ่งเป็นบริบทที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากการ manifest ปกติ ทำไมถึงแตกต่างนะคะ เพราะว่าในสนามของการเทรดอะค่ะ มันเป็นสนามของความเครียด เป็นสนามของความกลัว เป็นสนามของความโลภ เป็นสนามของความโกรธ ซึ่งมันไม่ใช่บริบทของธรรมชาติ แต่ว่าเราอะค่ะไปอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ manifest ใน ในบริบทของการเทรดอะค่ะ มักจะจะต้องใช้กำลังของจิตหรือว่าใช้ทักษะในการ manifest มากกว่าปกติ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะทีนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราจะมาดูในบริบทของสมองก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแก้ mindset นะ เออ คือฟ้าเป็นแบบถนัดส่วน mind หรือว่า reprogram mind อะไรอย่างเงี้ยมา มาตลอดนะคะ ฟ้าอยู่กับเรื่องนี้มาสองปีละ ก่อนที่เราจะไปแก้อะไร เราลองมาซูมดูซิว่าคำว่า mindset ในที่เนี้ยคืออะไร mind คือเรื่องของใจหรือว่าเรื่องของจิต ในที่เนี้ยค่ะ ฟ้าให้คำบริบทเนี้ยว่าเป็นคำว่าสมอง อ่า mind เท่ากับจิต หรือว่าในคลิปวิดีโอนี้เท่ากับสมองนะคะ ส่วนเซตคือมันถูกเซตอะมันมันถูกแบบทำให้แข็ง เวลาที่เรารู้สึกเซตก็คือแบบเหมือนน้ำแข็งถูกเซตเป็นแบบนี้ automatic ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะพอเราเอาสองคำนี้มารวมกันอะมันคือ mindset หรือว่าสมองที่ถูกเซตค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมันคือลักษณะสมองของเราที่ถูกเซตฟ้าจะพาทุกคนไปดูในเรื่องของการสร้างสมองออกมาก่อน จริงๆแล้วนะคะ การที่เราเป็นเราทุกวันนี้นะคะ มันเกิดจากสิ่งที่เราคิด เกิดจากสิ่งที่เรารู้สึก และเกิดจากสิ่งที่เราลงมือทำเราจะซูมเอาเข้าไปในสมองนะคะ เวลาที่เราคิดฟ้ายกตัวอย่างง่ายๆ เฮ้ย ถ้าเราเคยแบบเคยเจอเหตุการณ์ที่เราคืนตลาด เฮ้ย เคยได้ และสุดท้ายอ่ะ เรา เราทนไม่ได้ เรากลับไปเสียมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิด และเราลงมือทำใช่ไหมคะ มีสิ่งที่คิด จะเอาอีก แล้วก็รู้สึก เอ้ย รู้สึกอยากได้อีก แล้วเราก็ลงมือทำมันก็เลยมีภาพแบบนี้ถูกฝัง ทีนี้เวลาที่สมองเขาจะเซตอะค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เวลาที่ภาพหรือว่าเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบเราอะค่ะ เขาจะวิ่งไปตามเส้นประสาท ซึ่งเส้นประสาทเนี้ยค่ะ เขาจะมีการคุยกัน เมื่อส่งกระแสประสาทหรือว่ากระแสไฟฟ้าค่ะ เป็นกระแสไฟที่คุยกันเนี่ย เขาจะเกิดการเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ พอเราเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ เขาก็จะคุยกันเส้นเดิม เขาก็จะเชื่อมกันเส้นเดิมอะค่ะ ปรากฏการณ์เนี้ยเลยทำให้เกิดโครงข่ายของสมองที่แน่นมาก และเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆอะค่ะ เหมือนกับทุกคนลองจินตนาการว่าเรามีแบบทางโคลนอะทางที่เราเคยเดินทางแล้วก็แบบเกวียน เขาเรียกเกวียนไหม <laughs> ล้อรถอะ เออ เขาก็ไหลไปทางเดิมถูกไหมคะ ฉันเคยคืนเงินให้ตลาดเชื่อมกัน ฉันเคยพอร์ตแตกเชื่อมกัน แล้วมันก็เลยเกิดเป็นทางที่วิ่งซ้ำๆ พออะไรที่เราวิ่งซ้ำๆอะค่ะ ร่องมันก็แบบยิ่งลึกขึ้น ลึกขึ้นถูกไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณลองสังเกต คุณลองอยู่ แล้วก็ pause อาจจะ pause วิดีโอนี้แป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเหมือนกับมานั่งทบทวนกับตัวเอง ถ้าคุณเคยเสียด้วย pattern ใดก็ตามนะคะ มันจะอยู่กับ pattern เดิมซ้ำๆ เพราะอะไร เพราะมันเคยคุยกันแบบนี้ แล้วมันก็เชื่อมกัน เพราะมันคุยกันแบบนี้ แล้วมันก็เชื่อมกัน เขาก็เลยเรียกว่าสิ่งนี้ว่าเป็นแบบ brain blocks อะค่ะ คือการเชื่อมกันเป็นโครงข่ายขนาดใหญ่ ด้วยเส้นทางเดิม ด้วยรูปแบบเดิม แล้วมันก็หลั่งสารเคมีแบบเดิมค่ะ เป็นลักษณะของ brain box คือเชื่อมกันจนเป็นเหมือนเป็นกล่องเลยอะค่ะ ตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดสำคัญค่ะ ที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องรู้หรือว่าจริงๆทุกคนอะค่ะ ต้องรู้เลยว่า อ๋อ การที่ฉันเนี่ยเทรด pattern เดิมซ้ำๆ หรือว่าฉันเคยเสียแบบเนี้ยแล้วมันเสียซ้ำๆอะมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบรู้สึกดีแล้วอะค่ะ ทำไมการที่เราแบบพยายามรู้สึกดี ฉันก็ affirmation มานานมากแล้ว ฉันพยายามที่จะรู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะ มันถึงยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลง pattern การเทรดได้ เพราะว่าจริงๆคุณไม่ได้ถูกควบคุมแค่แบบแค่รู้สึกดีอะค่ะ แต่มันคือสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆ รู้สึกซ้ำๆ ทำซ้ำๆ จนมันเป็น box พอมันเป็นบล็อกเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอะไรรู้ไหมคะ มัน auto ค่ะ คือมันอัตโนมัติ ถ้าคุณเคยทำอะไรอัตโนมัติ คุณจะทำแบบนั้นโดยที่ไม่คิด คุณเคยแบบว่า เอ้ย วันนี้เคยขับรถไปทางซ้ายใช่ไหมคะ วันนี้วันดีคืนดี ฉันก็อยากจะไปกินกาแฟอีกทางหนึ่งที่เป็นทางขวา แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีสติอ่ะ คุณก็จะขับรถทางเดิม เพราะว่ามันเกิด memories หรือว่ามันเกิดความทรงจำว่าฉันเคยทำแบบนี้ มันจะทำแบบนี้ซ้ำๆ อันนี้ทุกคนเห็นภาพปะ ทุกคนก็เลยจะเห็นว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย ก้อนคำว่า mindset อะที่เราก็พยายามจะแก้อะมันถึงแบบยากมากอะค่ะ ถ้าเราไม่มีศาสตร์ของการดูแลใจหรือว่าการควบคุมจิต เพราะว่ามันมีระบบอัตโนมัติที่มันแข็งแรงมาก ยิ่งคุณเทรดมานาน ยิ่งคุณเทรดมานานแล้วคุณมีภาพความทรงจำเยอะ คุณจะเกิดเหตุการณ์ confirm กับความผิดพลาดนั้นซ้ำๆ สังเกตไหม มันจะมีแบบรู้งี้ เอาอีกแล้ว เจอเหตุการณ์นี้อีกแล้วอย่างเงี้ย คุณน่ะเป็นคน confirm เส้นทางที่มันเชื่อมด้วยตัวคุณเองอีกมันยิ่งทำให้กรอบของ brain box อันเนี้ยค่ะ มันยิ่งแข็งแรง ทำให้ทางเนี้ยแข็งแรง คำถามก็คือว่า แล้วถ้าคุณน่ะอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ คุณจะไม่เป็นคนเดิมแล้ว อันนี้มันเหมือนเป็นตัวตนเก่าของคุณใช่ปะ การที่เราจะเป็นตัวตนใหม่อะค่ะ มันคือการที่เราอะค่ะจะต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินในในสมองเราอะค่ะ ซึ่งในวิทยาศาสตร์อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น neuroplasticity neuro แปลว่าสมอง plasticity แปลว่าการยืดหยุ่นพลาสติกเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งนี่เป็นของขวัญของมนุษย์เลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันถูกเซตมาแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะมันมันเหมือนไม่มีความหวังอะค่ะ neuroplasticity ก็คือการที่เราเปลี่ยนแปลงสมองได้ เคยมีแบบ private ที่แบบว่ามาหาฟ้าด้วยการที่มีมีมีไขมันที่อยู่ในหลอดเลือดสมอง ทีเนี้ยพอรู้ศาสตร์ของการฝึกสมาธินะคะ หรือว่าศาสตร์ของการ healing อะสามารถค่อยๆสลายอันนั้นได้ แล้วเขาก็กลับมาเดินได้ หรือว่าบางคนนะคะที่แบบอัมพฤกษ์อัมพาตใช่ไหมคะ กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางสมองที่เกี่ยวข้องกับทางกาย เขาจะเรียกว่าเป็น neuroplasticity ทีเนี้ยในวิดีโอเนี้ยค่ะ ฟ้าจะพาพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ไป neuroplasticity ว่าชาติสิ่งเนี้ยมันวนซ้ำๆ และทำให้เงินในพอร์ตเราอ่ะมันอยู่ในระดับนี้ แล้วอะไรที่เราจะไปวนซ้ำในเลเวลใหม่ แล้วสร้างสมองใหม่ ซึ่งทำให้เราอะค่ะได้ผลกำไรหรือว่าเราชนะตลาดได้แบบซ้ำๆค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะไปดูกันตรงนี้นะคะ ซึ่งการที่เราจะปรับตรงนี้มันไม่ใช่แค่ว่าแบบการเปลี่ยนแปลงสมอง สิ่งที่เป็นสมองเก่าของเราอะมันคือสิ่งที่ถูกสร้างมานับครั้งไม่ถ้วนถูกไหมคะ มันวนแบบนี้มา เพราะฉะนั้นอะมันจะต้องเกิดการสร้างนิสัยหรือว่าวนในลูปนี้เช่นเดียวกัน แล้วเราค่อยมาดูกันว่าเราจะเติมอะไร เติมอันดับแรกนะคะ คือฟ้าแนะนำให้เทรดเดอร์ทุกคนนะคะ มีเวลาอยู่นิ่งๆกับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เออ ซึ่งอันนี้แบบสำคัญมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามนะคะ เหตุผลคืออย่างนี้ เวลาที่เราอะเทรดเสีย เวลาที่เราแพ้ตลาด เรามักจะทำโดยที่ไม่คิด หรือว่าทำโดย automatic เพราะว่าเราไปเลือกเดินในเส้นทางเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรดเดอร์จะต้องฝึกที่จะอยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะไม่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่อยู่ข้างนอก เวลาที่คุณลองสังเกตนะ ถ้าคุณเป็นคนที่อะไรเข้ามาแล้วคุณตอบสนองอะหมาวิ่งผ่านคุณก็โกรธ ใครมากระตุ้นคุณก็ไปหมดเลยอะค่ะ มันทำให้เหมือนจิตใจตรงนี้มันไม่แข็งแรง เรากำลังจะสร้างเส้นทางใหม่ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก คุณเคยพยายามที่จะออกกำลังกายตั้งหลายครั้ง สุดท้ายคุณก็กลับมาที่จุดเดิม เขาจะถูกดึงกลับ เพราะมันเป็นตัวตนเก่าของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกขอให้ภายในหนึ่งวันนะคะ มีเวลาที่ไม่ทำอะไรเลย อย่างน้อย ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาที เพื่อฝึกอะไรรู้ไหมคะ ฝึกไม่ตอบสนอง ฝึกไม่วิ่ง ฝึกไม่ออโต้ เข้าใจไหมคะ ไม่งั้นน่ะ เราเวลาที่เราไปอยู่ในสนามอะ ถ้าข้างนอกเรายังไม่ได้ฝึกเรื่องนี้ คุณเข้าไปในสนาม คุณก็ออโต้ คุณก็กดโดยที่ไม่คิด หรือว่าไม่ ไม่ ไม่มีจุดแบบยับยั้งชั่งใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างเส้นทางใหม่ คุณต้องมีจุดตรงกลางที่เหมือนเป็นจุดคิดว่า เออ แล้วจะไปไหน ถ้าทุกวันนี้เคยไปทางเชียงใหม่อะ แล้ววันเนี้ยเราจะไปใต้อย่างเงี้ย เออ มันต้องมีจุดที่คิดว่า โอเค วันนี้ฉันจะไปใต้นะ ไอ้จุดเนี้ยคือจุดที่เราไม่ตอบสนองหรือว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันแรกที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงสมองได้นะคะ คือพยายามหาเวลาว่างโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะ ไม่ทำสมาธิ ไม่อ่านหนังสือ ไม่ทำอะไรเลย ขอวันละ ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาที เพื่อลดการกระตุ้นของสมองไปในระบบ automatic ค่ะ อันดับแรกนะคะ เป็นการ hack การอยู่นิ่งๆไปแล้วใช่ไหมคะ สองก็คือเราจะ hack ระบบประสาทอัตโนมัติ หรือว่าการ hack ระบบผ่อนคลายค่ะ การ hack ระบบผ่อนคลายเนี่ยเป็น step สำคัญนะคะ ในการเปลี่ยนเส้นทางสมอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่คุณจะเปลี่ยนสมอง คุณจะต้องทำในภาวะผ่อนคลายเท่านั้นนะคะ อันนี้ฟ้าจะขออนุญาตเอาเรื่องของ brain wave หรือว่าคลื่นสมองมาให้ทุกคนดูนะคะ คลื่นสมองเนี่ยมันจะมีหลายเลเวล หนึ่ง คือบีตา เบต้าคือเป็นคลื่นที่มีความถี่เยอะ มีคลื่นความความถี่เยอะ ความกลัว ความเครียดเวลาที่เราใช้ชีวิตปกติค่ะ ต่อมาลงมานิดนึงนะคะ เป็นคลื่นของแอลฟา แอลฟาจะเป็นคลื่นของความแบบผ่อนคลาย สบายๆ ตอนที่เรารู้สึก relax อาจจะเดินชิลๆ หรือว่าการทำสมาธิในเบื้องต้นนะคะ ส่วนทีต้าเนี่ยจะอ่อนลงไปอีกนะคะ เป็นช่วงที่เขาใช้ในการ reprogram จิตใต้สำนึก เพราะว่าคลื่นนะคะ มันมีความห่าง แล้วก็มีความแบบมีความถี่ที่น้อย ทีนี้คุณลองดูนะ เวลาที่เป็นเบต้า คุณลองนึกดิ คลื่นมันถี่มากอะ พอมันถี่มากอะ คุณจะเอาอะไรใส่ลงไปว่าฉันจะไปใต้ คือเขาเคยไปเหนือใช่ปะเขาจะไปใต้ฉันจะไปใต้คุณเหมือนเหมือนน้ำที่เต็มแก้วแล้วแบบมันลงไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่อนคลายคือเหมือนกับพาตัวเองเข้าสู่ภาวะที่เป็น alpha stage หรือว่าเป็น theta stage นะคะ ซึ่งการทำสมาธิก็เลยมีความสำคัญมาก เพราะว่าการทำสมาธิเป็นการพาคลื่นสมองเข้าสู่ alpha แล้วก็ theta เพื่อให้เราใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปในการสร้างเส้นทางใหม่ๆนี่คน get ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอะค่ะฝึกผ่อนคลายค่ะ คือการที่เราอะ hack ระบบประสาทอัตโนมัติอาจจะทำได้โดยการที่เรา hack เส้นประสาท ในก่อนหน้านี้ที่ฟ้าเล่าให้ฟังก็คือว่าในร่างกายเราอะมันจะมีสองเส้นใช่ปะหนึ่งคือ sym sympathetic อะคือสู้หรือหนี ในวันที่คุณต้องรีบวิ่งอะคุณจะวิ่งทางเดิม parasym คือภาวะที่ผ่อนคลายค่ะ เออ ในวันที่เรารู้สึกสบายๆ สิ่งที่ทำได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องแบบฝึกอะไรเยอะคือฝึกหายใจให้ดี อันนี้มันสำคัญมากนะคะ ให้ลองสังเกตนะ ลองอยู่กับตัวเองนะ แล้วลองดูว่าหายใจอะหายใจแล้วอกกระเพื่อมหรือว่าท้องกระเพื่อม ถ้าเกิดว่าใครอะค่ะ หายใจแล้วอกกระเพื่อมอะแสดงว่าเราอะซิมจนเป็นนิสัย หรือว่าอยู่ในภาวะเครียดหรือว่าสู้หรือหนีจนเป็นนิสัยค่ะ ให้พยายามหายใจลงท้องเข้าไว้นะคะ แล้วก็เหมือนพยายามให้หายใจแล้วท้องป่องอย่างเงี้ยตลอดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ฟ้าทำคอร์สฟรีไว้นะคะ พิมพ์คำว่าสติเข้าไปที่ M O R F A H ตรงนั้นจะมีเทคนิคในการหายใจที่ถูกต้อง ทุกคนต้องไปฝึกนะคะ เพราะว่าถ้าร่างกายไม่สามารถผ่อนคลายได้อะค่ะ คุณจะกลับไป auto เสมอเออ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่สองที่ฟ้าอยากจะชวนให้พี่เทรดเดอร์ทุกคนทำนะคะ ในภาวะปกติ พยายามหายใจไปท้อง พยายามหายใจให้ช้า พยายามหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้านะคะ แล้วถ้ามีเวลาให้ใช้เวลาแบบ อาจจะแค่ สิบห้า นาทีค่ะ ในการฝึกสมาธิ เพราะว่าการทำสมาธิอะค่ะ เป็นเครื่องมือที่จะเข้าสู่แอลฟาและทีตา เป็นกลไกสำคัญนะคะ ในการผ่อนคลาย เพื่อจะใส่ข้อมูลใหม่และเปลี่ยนเส้นทางในสมองใหม่ค่ะไปสองอันแล้วนะคะ ทุกคนในการ rewire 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 ก็คือเรื่องเดียวกับ neuroplasticity แหละ re คืออีกทางหนึ่งอะ re wiring คือเชื่อมต่อ เออ ที่เขาเป็น brain box ที่ฟ้าเคยเล่าก่อนอันนี้ หนึ่งก็คือพยายามหาเวลาไม่ทำอะไรเลยนะคะ เพื่อฝึกที่จะไม่ตอบสนอง ฝึกที่จะไม่วิ่ง ฝึกที่จะไม่ออโต้นะคะ อันที่สองก็คือฝึกที่จะผ่อนคลายเสมอ หาเวลาที่จะฝึกสมาธิ โดยที่เป็น mindfulness meditation ธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้าอยู่ภาวะปกติหายใจให้ถูก สำคัญมากจริงๆนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะคะ และสามค่ะ คือการที่เราอะแฮกสมอง แฮกสมองในที่นี้นะคะ ใช้กระบวนการ visualization หรือว่ากระบวนการนึกภาพค่ะ ความจริงที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยก็คือว่าสมองนะคะ ไม่สามารถแยกระหว่างความจริงกับสิ่งที่เป็นจินตนาการได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้คือบางทีเขาจะเรียกว่าเป็นการซักซ้อมในใจ เขาจะใช้มากในวงการของนักกีฬา เออ นักกีฬา มี Tiger Woods อะค่ะ เขาเขียนในหนังสือของเขาชื่อว่า Golf My Way เนอะ เขียนไว้ว่าทุกครั้งอะที่เขาเห็นวงสวิงอะ ที่มันเคยเข้าไปแบบนั้นอะมันเคยเกิดขึ้นในหัวเขามาก่อน แล้วคุณจะเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้ซ้ำๆเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จว่าสิ่งที่เขาได้รับวันนี้มันเคยเกิดขึ้นในหัวเขามาก่อน มันคือกระบวนการ visualization ค่ะ เพราะว่าสมองมันไม่สามารถแยกได้ ทีนี้ในกระบวนการนึกภาพอะค่ะ ถ้าเป็นเทรดเดอร์ก่อนหน้านี้นึกภาพปุ๊บอะฟ้าจะถามเลยว่าภาพปลายทางหรือว่าภาพชีวิตที่เราต้องการนะคะเป็นแบบไหน แต่ในวงการเทรดอะค่ะ บางทีที่ฟ้าอยู่ด้วยฟ้ารู้สึกว่าบางทีเป็นภาพเงินหรือว่าเป็นภาพแบบนั้นอะทำให้เกิดความรู้สึกอยาก เพราะว่าสนามของเทรดอะเป็นสนามที่กระตุ้นความอยากอยู่แล้วดังนั้นในการ visualization ของเทรดเดอร์นะคะ ให้กลับมา visualization หรือว่านึกภาพใน process หรือว่ากระบวนการ ถ้าวันนี้เราเคยมีวันที่เราแบบได้พอใจให้ snapshot เหตุการณ์นั้นนะคะ เพื่อกลับมา visualization ซ้ำๆ เราจะไม่ได้ visualize เอ่อ นึกภาพปลายทาง แต่เราจะซักซ้อมในใจในภาพช็อตที่เราได้แบบในระหว่างที่เราเทรดอะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะลดกระบวนการการอยาก หรือว่าสิ่งที่หลายคนเจอและสิ่งที่ฟ้าเจอก็คือว่าบางคนอาจจะพูดกับฟ้าว่าไม่สามารถที่จะ visualization หรือว่าไม่สามารถที่จะนึกภาพได้ เหตุผลคุณเครียด คุณอยาก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่คุณเครียดหรือว่าคุณอยาก แล้ว visualization ไม่ได้ คุณต้องไม่ visualization นะคะ แล้วกลับไปจุดเดิม กลับไป relax กลับไปผ่อนคลายก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดหรือว่าคุณอยากอะค่ะ สมองมันทำงานฝั่งเดียว พอสมองมันทำงานฝั่งเดียวอะทุกคนดูภาพนี้นะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนโชว์การทำงานของสมองทั้งสองฝั่ง ในวันที่เราอยากเราเครียดอะค่ะ สมองเขาจะเป็นฝั่งเดียว แต่พอเราผ่อนคลายหรือว่าหลังจากที่เราทำสมาธิอะค่ะ สมองเขาเชื่อมกันหมด มันเลยเป็นตัวเด้งต่อของกระบวนการ visualization เพราะฉะนั้นนะคะ ในเทรดเดอร์นะคะ ให้ visualize ภาพระหว่างทาง ภาพช็อตที่เราเทรดได้ ไม่ visualize ปลายทางหรือว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะ เพราะจะทำให้เกิดความอยากค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถที่จะนึกภาพได้นะคะ กลับไป relax ค่ะ กลับไปผ่อนคลาย กลับไปหายใจให้ถูก กลับไปฝึกสมาธิก่อน ถ้าไม่ไหวก็หยุดพักการเทรดไปก่อนนะคะ ให้เรากลับมาในภาวะปกติค่ะ แล้วค่อยกลับไปในสนามอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนะคะทุกคนคือการที่เราค่ะแฮกระบบนิสัยหรือว่าทำให้เป็น routine สังเกตไหม mindset อะการที่มันจะเซตอย่างนั้นได้อะมันวิ่งวนซ้ำๆได้อะค่ะ เกิดจากการที่เราอะเคยคิดแบบเนี้ยซ้ำๆเราแบบไม่ทำตามแผนอะมากี่ครั้งแล้ว มันมันเกิดขึ้นแบบไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างเส้นทางใหม่อะมันก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน ก็คือว่าเราต้องพยายามเซตสิ่งเหล่านี้ค่ะ จนจนเป็นนิสัย จนเราทำสิ่งใหม่เนี้ยเป็นนิสัยโดยที่เราไม่ต้องคิดเหมือนกัน เออ แล้วเมื่อนั้นอะผลตอบแทนของเราอะถึงจะเกิดขึ้นแบบออโต้ค่ะ นั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราแบบมีเวลากับตัวเองโดยที่เราไม่ทำอะไรเลย การที่เรากลับมาฝึกสมาธิ หรือว่าฝึกซักซ้อมในใจอะค่ะ คุณจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ค่ะ มาผูกจนเป็นนิสัยให้ได้ การสร้างเป็นระบบนิสัยที่ถูกต้องนะคะ คุณจะต้องผูกกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว แล้วเกิดเป็นวงจรหรือว่าเกิดเป็นลูป อันนี้ฟ้าไม่ได้คิดเองนะคะ มาจากแบบ Atomic Habits นะ แล้วตัวฟ้าเองก็ใช้ในการแบบ set habit หรือว่าสร้างนิสัยใหม่ๆนะคะ เช่น ถ้าเราตื่นอยู่แล้วอะให้ตื่นทำสมาธิแล้วกลับมาชมตัวเอง คือสร้างให้เป็นลูปนิสัยให้ได้อะค่ะ ถ้าเราเคยทำอะไรอยู่แล้ว ให้เอาสิ่งใหม่เข้าไปผูกเพื่อลดแรงต้านของของสมองหรือว่าจิตใต้สำนึกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอยู่เฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซักซ้อมในใจอะค่ะ ให้ลองเอาสามอย่างนี้ไปผูกกับกิจวัตร แล้วสร้างเป็นลูปของนิสัยให้ได้ แก่นสำคัญของการสร้างนิสัยได้นะคะ ไม่ใช่แบบฉันจะต้องสำเร็จภายในวันนี้ แก่นสำคัญคือในวันที่คุณทำไม่ได้ค่ะ ให้กลับมาบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรก็ได้ แล้วไปต่อ keyword คือการไปต่อนะคะ หลายคนนะคะพยายามที่จะเซตนิสัย พอเราทำไม่ได้กลับมาโทษตัวเอง มันกลายเป็นแบบ loop ลงอะแล้วมันไม่สามารถที่จะสร้างเป็น auto new me ได้อะดังนั้นวันนี้มันก็จะแบบว่าแน่นๆนิดนึงนะคะ วันนี้การที่เราเทรดเสียซ้ำๆมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนแบบไม่ดี เราเป็นคนที่ไม่เก่งนะคะ เราแค่ไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับใจหรือว่าสารเคมีของเรายังไงบ้าง วันนี้ข่าวดีคือเราสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้นะคะ ผ่านการแฮ็กความว่าง หัดที่จะอยู่เฉยๆ แฮ็กระบบประสาทอัตโนมัติที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ แฮกสมองด้วยกระบวนการซักซ้อมในใจแล้วสุดท้าย คุณต้องแฮกระบบนิสัยโดยการทำให้มันเป็นตัวคุณ เป็นคนใหม่ที่มีผลลัพธ์ซ้ำๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้ลองทำช่วงนี้ฟ้าทำรวมคอร์สเทรดนะคะ ชื่อว่า Trader Manifestation Mastery เป็นการรวมคอร์สของ ยี่สิบเอ็ด Day Mind Rewiring อันนี้เป็นคอร์สที่เราจะมาสร้างระบบนิสัย ว่าอะไรนะกิจวัตรอะไรหรือว่าสิ่งอะไรอะค่ะที่เราจะใส่ให้กับพี่ๆเทรดเดอร์เพื่อให้เราอะเป็นเราที่เป็น auto คนใหม่ แล้วก็มีคอร์สเดิมที่ฟ้าทำไว้ก่อนหน้านี้คือ The Self Mastery นะคะ The Self Mastery คือเครื่องมือของการ relaxation หรือว่าเปลี่ยนคลื่นสมอง ให้เรากลับมาอยู่ตรงนี้ ถ้าใครเป็นแบบคนเครียดกังวลคลื่นสมองเราไม่สามารถเข้าอัลฟาได้ฟ้าเลยต้องจำเป็นที่จะต้องนำคอร์ส The Self Mastery เข้ามานะคะ และอีกคอร์สหนึ่งก็คือเป็นคอร์ส Healing ไม่ว่าจะเป็น Neuro Healing หรือว่า Feminine Business Mastery นะคะ เพื่อไปแก้จิตใต้สำนึก เพราะว่าบางทีอะสิ่งที่เราวนลูปอะค่ะ มันไม่ได้เกิดจากแค่ในตลาด มันไม่ได้เกิดจากแค่แบบตอนที่เราเทรด แต่มันเป็นความทรงจำตั้งแต่วัยเด็ก หรือว่าสิ่งที่เราถือมาตั้งนานแล้ว ที่ทำให้เราอะวนลูปซ้ำๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สาม คอร์สนี้เป็น เป็นช่วงเปิดตัวนะคะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้ แล้วจะถูกปรับเป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถทักหาฟ้าทาง ไลน์ โอ เอ ได้เลยจ้ะ